คืนนี้นอนรีสอร์ทนะคะ อากาศเย็นมากค่ะ ตื่นเต้นมาก วันลงทะเบียนเขาให้เราตรวจโควิดนะคะ แล้วก็เข้ารับการอบรม หลักๆเพื่อปลูกฝังให้เรารักธรรมชาติไม่เหยียบดอกไม้นะคะ ฉี่ก็ต้องฉี่ในถุง ช่วงบ่ายก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยมาแช่น้ำที่บ้านปูโต๊ะ น้ำไม่ได้ร้อนมากนะคะ ออกจะอุ่นๆแต่ธรรมชาติดีทีเดียวค่ะ มาเช้าหน่อยคนลงทะเบียนก็จะไม่เยอะนะคะ สายๆก็ไปลงทะเบียนออนไลน์นะคะ มันจะบอกรายละเอียดว่าเราได้จองอะไรมาบ้าง จะใช้ลูกหาบนะคะ มันจะมีตัวเลขนะคะ หนึ่งส่วนอยู่ที่เจ้าหน้าที่ หนึ่งส่วนอยู่ที่เรา อีกส่วนอยู่ที่ลูกหาบนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลูกหาบกันเราลืมเนาะ คันนี้นั่งประมาณ 8 คน ข้างหน้า 4 ข้างหลัง 4 นะคะ ชาร์ตนี้จะบอกขนาดของดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่าดอกไม้ชนิดเนี้ยอยู่ส่วนสูงประเภทไหน พักทานข้าวตามใจชอบได้เลยค่ะ ระหว่างทางเราก็จะกินเจลที่เพิ่มพลังงานให้เรานะคะ มีหลายยี่ห้อหลายรสมากค่ะ มีรูปให้ดูนะ จองเต็นท์ไว้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เต็นท์น่าจะเตรียมไว้ข้างบนให้เราแล้ว แล้วก็เก็บของ แล้วก็นอนพักผ่อนสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินทางต่อได้ค่ะ เพราะว่าข้างบนน่ะ มันจะมีจุดให้เราชมวิว เพื่อดูพระอาทิตย์ตก
这个好不少呀？这个好。
นี้จะเป็นห้องน้ำชายหญิงรวมกันนะคะ มีโถส้วม2แบบ แบบแดงจะเป็นแบบเก่าค่ะ ถ้าเราถ่ายหนักเราก็ต้องเอาถุงมาทิ้งเองตรงนี้ จุดสูงสุดนะคะของดอยเชียงดาวสูง 225 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนนะคะ ตอนเดินลงมาเราลื่นดินแดงค่ะ สงสัยมันมีน้ำเกาะมันทำให้เราลื่น ดีทีมงานเขาเก่งค่ะ เขาหามเราขึ้นหลังพาเรามาปฐมพยาบาล เพราะไม่มีใครรู้ว่าขาเราหักจริงๆไหม เกิดอะไรขึ้น เพราะเราเดินไม่ได้ เตรียมมาไว้สังสรรค์กับสามีไม่มีแล้วจ้า นี่สามีต้มหมูให้กินแค่นั้นเลย โอ้หมูล้วนจ้า พี่ๆเสื้อสีน้ำเงินคือทีมที่จะพาเราลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะลงไปอ่ะ หลายคนนะยื่นยาให้เราหลากหลายชนิด เราก็กินหมดเลย เรากลัวว่าเราจะเจ็บเท้า เราประมาณ 67 นะคะ เรามาเดินป่าเพื่อลดน้ำหนัก แต่ตอนนี้มาเป็นภาระของพวกพี่ๆซะงั้น ดูยากลำบากมาก แต่พี่ๆก็ยินดีที่จะพาพวกเราลงไป ก็เสียงหัวเราะด้วยหอบด้วยปนกันไปส่วนเราไม่กล้าพูดอะไรมาก กลัวเสียงไปแบบรบกวนสมาธิในการเดินของเขาเนาะ เพราะว่าการเดินของเขาอ่ะมันมีทางชันทั้งขึ้นทั้งลง คือแบบพี่เขาต้องมีสมาธิมาก บางทีมันลื่นอ่ะ เราก็กลัวมากว่าแบบเราทั้งสองคนทั้งพี่ที่หามเรากับเราอ่ะ จะลื่นไปพร้อมกัน หัวเราจะฟาดไหม เราก็คิดหลายอย่างมาก เราสังเกตป่ะพอลงไปข้างล่างอะค่ะ คือมันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ เราก็ถอดทีละชิ้นทีละชิ้น มันก็คงจะดีสำหรับพี่ๆด้วยที่แบบ เราจะได้เบาขึ้นเนาะ คิดดูดีว่าพวกพี่เขาจะเหนื่อยขนาดไหนเราสงสัยมากว่าเรายิ้มตลอดการเดินทางลงมาได้ยังไง รู้สึกเจ็บเลยนะ ไม่รู้โดนยาตัวไหนไป ตอนนี้ทีม2เข้ามาช่วยแล้วนะคะดูได้จากเสื้อลาย
ใช่ครับ โอ้กำลังพองได้ที่เลยครับ
พรางป่าไม้ค่ะพี่คนข้างหน้าแข็งแรงมาก
กำลังเป่งเลย <laughs> มีแต่เป่งกับเป่ง
ดูจากกระสอบสีชมพูกับดำ
เป่ง รวมเป่ง
มันเป็นขยะที่เขาหิ้วลงมานะคะ มีคนบ่นว่าหนักพอๆกับเราเลย ตรงนี้รถมอเตอร์ไซค์เข้าถึงได้ มอเตอร์ไซค์ก็เลยมารับเรา ก็ไปกับพี่กันสองคนแบบเหว มันเป็นเหวเลยค่ะ มองไปทางขวามันคือเหวที่แบบถ้าสะดุดนิดนึงคือเราตกเหวไปเลย แต่พี่เขาขับรถเก่งมากแล้วกรี๊ดตลอดทาง แต่ระหว่างนั้นนะคะ เขาถามน้ำหนักตัวเราด้วยว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่ อยากรู้จังเขาประเมินอะไรเราอยู่ ถึงก่อนสามีจ้า แฟนก็รีบพาเราไปโรงพยาบาลเลย เพราะเราไม่รู้นะคะว่าขาเราหักหรือขาเราเดาะเฉยๆ ตลอดชีวิตมาเราไม่เคยมีขาหักแขนหักเลย ไม่เคยมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดมาในชีวิตเราเลย สรุปขาตาตุ่มเราหักค่ะ จากวงกลมมันผ่าวงกลมไปเลยนะคะ รักษาตัวประมาณเดือน
กิโลเอง แค่ 10 นาทีเองนะ
เจ้า ค่อนข้างวิตกนะคะ เราก็เลยขอไปพักกับหมอเพื่อนของแฟนค่ะ หมอเขาเป็นหมอศัลย์นะคะ แต่ด้วยความสบายใจอะเนาะ กลัวว่าเป็นอะไรหนัก แต่เราไม่เคยพลาดคาเฟ่เลยนะ มาเชียงใหม่ทีไรเราต้องมาคาเฟ่ทุกทีเนี่ย ก็กะเผลกกะเผลกมา เพราะตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บนะ แต่บวมนิดหน่อย นี่เราก็มาโรงพยาบาลเอกชนที่เชียงรายที่บ้านเกิดเรา เขาก็เอ็กซเรย์ให้เราประมาณ 2-3 รอบก่อนนะ ว่ามันดีหรือยัง หายขึ้นถึงไหนแล้ว รักษาตัวต่ออีกประมาณ 2 เดือนถึงจะเดินได้ค่ะ ก็มีฉีดวัคซีนปกติก็ไปคาเฟ่ปกติเลย ลำบากนิดหน่อย